ท่านผู้ชมครับได้เวลาต้องถามอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กลับมาจากนิวยอร์กนั่งอยู่กับผมตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอภิสิทธิ์ไปนิวยอร์กมา
ใช่ครับ
มาถึง
เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนนี้
ครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปร่วมงานรับปริญญาของลูกสาว ซึ่งจบปริญญาโทที่ School of Visual Arts ที่นิวยอร์ก
โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เขาก็จบทางด้าน Fine Arts ครับ ขอบคุณครับ
อะไรคือ visual visual art fine art
ทัศนศิลป์
ไม่เข้าใจ
นะครับ จริงๆสาขาของเขาเนี่ยคือจิตรกรรม วาดรูป นะครับ เขาก็จบศิลปกรรมจากจุฬาแล้วก็ไปเรียนต่อที่นิวยอร์กสองปี นะฮะก็ เพิ่งสำเร็จการศึกษาครับ ถามผมผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญแหละครับอาจารย์ครับจริงๆทั้งคุณพ่อคุณแม่คือผมและภรรยานี่ ไม่มีความถนัดทางด้านนี้เลยนะครับแต่เป็นสิ่งที่เขาชอบ แล้วก็เขาก็มุ่งมั่นทำมาตั้งแต่ตอนอยู่ จริงๆเขามารู้ตอนประมาณมัธยมปลาย
ตกลงลูกสาวไม่ได้สนใจการเมืองเหมือนพ่อ
ไม่ครับ
เพราะว่าพ่อเนี่ยมุ่งมั่นมาตั้งแต่เด็กว่าอยากจะทำงานการเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่รู้แสดงว่า
ส่วนภรรยาผมก็ชอบคณิตศาสตร์มาก
นั่นสิผมเลยงงเลยว่าแล้วปกติเนี่ยลูกมักจะได้รับอิทธิพลจากพ่อหรือจากแม่
ก็ก็ไปทางนู้น
<laughs> ที่จะเดินดำเนินรอยตามเนี่ยแต่ว่าไปอีกเรื่อง
เขาเคยพูดเล่นๆเขาเคยพูดเล่นๆว่าเขาต้องทำสิ่งที่พ่อกับแม่สู้เขาไม่ได้
<laughs> เออก็เป็นความคิดที่น่าสนใจนะครับตกลงเป็นในเรื่องของทางด้านศิลปะ
ใช่ครับ
วิชวลก็คือทัศนะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นการเขียนรูป
ครับ
หรืออาจจะเป็นการใช้ อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ที่จะมาประดิษฐ์ประดอยหรือมาทำอะไรเกี่ยวกับ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าที่นี่ผมก็เพิ่งทราบนะฮะเพราะว่าพอไปร่วมงานรับปริญญาเนี่ย การแบ่งสาขาของเขาเนี่ยย่อยจริงๆนะครับ คือปริญญาโทเนี่ย ที่ลูกสาวผมรับก็คือ Fine Arts นะฮะแต่เขาจะแบ่งละเอียดเลยนะครับมีตั้งแต่การ์ตูน การ์ตูนกับแอนิเมชันยังแยกกันกับดิจิทัล
ผู้
ก็ยังแยกอีกนะครับ
อืม
ทำภาพยนตร์ก็แยกระหว่างหนังยาวหนังสั้นหนังสารคดีแยกสาขาย่อยมากเลยครับ
การแยกเนี่ยมันดีหรือไม่ดี
ผมเข้าใจว่าในระดับปริญญาโทเนี่ยน่าจะดี
อืม
นะครับเพราะว่าเรากำลังผลิตคนที่จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางด้านทางด้านนั้น
เริ่มเริ่มลงลึกแล้วก็เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องไปเลย
ครับเริ่มลงลึก ครับ แต่ว่าถ้าเป็นปริญญาตรีผมก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ มีภาพกว้างมีการบูรณาการด้วย แต่อย่างว่านะครับพอพูดถึงเรื่องศิลปะนี่ผมต้องยอมแพ้เพราะว่าไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้
และลูกสาวได้มีความ รอบรู้ในเรื่องการเมืองหรือในเรื่องที่คุณแม่เขาเป็นเรื่องคณิตศาสตร์ด้วยไหมครับ
เขาก็ สนใจอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบ
อืม
นะครับแต่จะบอกว่าเขาไม่ติดตามไม่สนใจเลยเลยก็คงไม่ใช่ แล้วก็การทำงานศิลปะ อย่างไรเสียมันก็ต้องมีการสะท้อน
อืม
บางสิ่งบางอย่างของความเป็นจริงนะฮะแล้วก็การเมืองผมว่ามันก็อยู่ในทุกสิ่ง คณิตศาสตร์ภรรยาผมก็ต้องบอกว่าอยู่ในทุกสิ่งเหมือนกัน
อืม ยิ่งลงลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยจะยิ่งหางานทำในประเทศไทยยากไหมครับ
ความเป็นศิลปินเนี่ยคงจะยากอยู่แล้วสำหรับประเทศไทย ต้องยอมรับนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมก็มีโอกาสไปสัมผัสเนี่ยก็มี เพื่อนๆที่เป็นคนไทยของเขา ที่ไปอยู่ที่นิวยอร์กเนี่ย หลายคนผมดูอาการแล้วไม่ค่อยอยากกลับเมืองไทย
อืม
เพราะมีความรู้สึกว่าการเป็นศิลปินที่นั่นเนี่ยได้รับทั้งโอกาส ได้เปิดหูเปิดตารับอะไรต่างๆได้ง่ายกว่า แล้วก็มีความเป็นอิสระในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานได้มากกว่าก็เป็นห่วงอยู่นะครับว่าในวงการนี้ในประเทศไทยเองเนี่ย ทำอย่างไรเราถึงจะ สามารถทำให้ศิลปินเนี่ยมีความ มั่นอกมั่นใจแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกด้วยว่า สำหรับหลายๆคนที่ชอบงานทางด้านนี้ครอบครัวก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะส่งเสริมสนับสนุน
อืม
เพราะมีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่า ไปเรียนทางด้านนี้แล้วจบมาจะมีอาชีพการงานที่มั่นคงแค่ไหนอย่างไร ก็เลยเป็นตัวที่ทำให้การเติบโตในวงการนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่
คำว่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเป็นห่วงสังคมไทย ที่จะต้องพัฒนาไปหรือเป็นห่วงว่าลูกสาว อาจจะไปทำงานต่างประเทศ
<laughs> ลูกสาวก็ คงจะใช้เวลาในการที่จะฝึกงานอยู่ต่างประเทศอีกระยะหนึ่ง นะครับแต่ก็ยัง คุยกันครั้งสุดท้ายก็บอกจะกลับมานะครับ
อืม
<laughs> แต่ว่าที่เป็นห่วงเนี่ยความจริงคือเป็นห่วงสังคมเพราะว่าความจริงไม่ใช่จำกัดเฉพาะศิลปิน นะครับมันมีหลายวงการ มันมีหลายสาขา ที่เรายังไม่สามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้คนมีความมั่นใจ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเห็นว่าคนเก่งๆของเราเนี่ยอยู่ที่นี่ ก็ยังถูก แรงกดดันครอบครัวบ้างโรงเรียนบ้างเพื่อนฝูงบ้างเรียนอะไรครับเรียนหมอเรียนวิศวะ
อืมอืม
นะทั้งๆที่คนหลายคนมีความสามารถทางด้านอื่นๆก็จะทำให้มันเกิดความใช้คำว่าสมดุลของสังคมมากขึ้นกันแล้วกัน
ผมสารภาพนะครับว่าตอนลูกสาวผมจบปริญญาตรีที่อเมริกา แล้วก็เริ่มเรียนปริญญาโทที่อังกฤษ ลูกสาวผมเคยไปเปรยว่า ในอเมริกาเนี่ยระบบมันดี เวลาอยู่ที่นั่นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นระบบมันเข้าที่
ครับ
เราทำอะไรตามระบบแล้วมันง่ายไม่ต้องมานั่งเจรจาไม่ต้องมานั่งไอ้ระบบเรดเทปอะไรของเมืองไทย
ครับ
เริ่มเปรยๆว่าอยากจะอยู่ <laughs> อยากจะทำงานในอเมริกา
ต่างประเทศครับ
ในต่างประเทศ สิ่งหนึ่งที่ผมผมผมเรียนตรงๆว่าผมกังวลมาก เพราะว่าผมก็แบบคนโบราณนะครับ ก็อยากให้ลูกเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตในประเทศไทย
ใช่ครับ
มาช่วยประเทศไทย ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่า พ่อเคยอ่านงานของอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมชที่พูดถึงเรื่องนี้ อาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าจริงต่างประเทศเนี่ยเขาสร้างระบบไว้ค่อนข้างจะดี
ครับ
และเราไปใช้ระบบที่คนอื่นเขาสร้างเนี่ยเราก็สบาย แต่ถ้าหันกลับมาดูประเทศไทย มันก็ท้าทายที่เราจะไปสร้างระบบในประเทศไทย และขณะเดียวกันถ้ามองคนในประเทศเนี่ยเขายังด้อยโอกาสกว่าเราเยอะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะไปสร้างระบบทำให้คนในประเทศเราได้ใช้ระบบที่เราพยายามจะสร้างเนี่ยไม่ดีกว่าหรือเปล่า ผมก็ตั้งคำถามคุณอภิสิทธิ์มอง
ความจริงก็เป็นเรื่องน่าเห็นใจนะครับอย่าว่าแต่ที่เราพูดกันเมื่อสักครู่เรื่องศิลปินเลย ทางด้านวิทยาศาสตร์เองเนี่ยอาจารย์ก็คงทราบนะครับคนเก่งๆของเราทางด้านงานวิจัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยคนที่เก่งจริงๆในที่สุดก็บอกว่าอยู่ที่นี่ลำบาก
อืม
ระบบไม่ส่งเสริมมีความรู้สึกว่าไม่มีความคล่องตัวไม่มีความเป็นอิสระไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็เยอะ
ครับ
นะครับแต่ก็ผมก็เห็นนะอาจารย์ก็อาจจะรู้จักหลายๆคนคนเหล่านี้บางทีพอไปเติบโตอยู่ในต่างประเทศแล้วถึงจุดหนึ่งเขาก็อยากกลับมาเมืองไทย
อืมอืมใช่ใช่
นะเพียงแต่มันน่าเสียดายว่าระบบของเราทำไมถึงยังไม่สามารถที่จะเปิดทางให้คนเหล่านี้สามารถที่จะเติบโตได้